สำหรับคลิปนี้ค่ะแม่แม่ขามาด้วยงาน oversize กันไปเลยค่ะลูกค้าใครที่ชอบใส่แบบสบายสบายตัวแบบน้องเนทนะคะรุ่นนี้อกนะผ้าได้ห้าสิบสี่เลยนะแล้วก็เป็นงาน pattern ตัวยาวถึงยี่สิบแปดค่ะสีที่มีจะมีสีดำลูกค้ารุ่นนี้มีสีไม่เยอะนะคะมีสีชมพูมีสีฟ้าแล้วก็ที่เนทใส่ลูกค้าพิมพ์ว่าสีแดงได้เลยนะคะอกเล็กๆตั้งแต่สามสิบสี่ใส่ได้หน้าผ้าห้าสิบสี่กันไปเลยค่ะแล้วผ้าของเขาลูกค้ามีความแบบใส่สบายแบบลูกค้าเอาไปใส่กับงานเลกกิ้งก็ได้นะคะแม่แม่ท่านไหนชอบตัวนี้นะ F กันมาเลยน้องเนทมีสินค้าอยู่แค่สี่สีนะคะเลือกยากใช่ไหมเดี๋ยวทาบให้ดูค่ะลูกค้านี่เลยอันนี้คือสีชมพูน้องเนทใส่แดงแดงมันจะเป็นแบบแดงเชอรี่เชอรี่นิดนึงเนาะตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีฟ้านะคะฟ้าอมเขียวให้ F ว่าฟ้านะส่วนใครอยากได้พังหุ่นลูกค้า F สีดำกันไปเลยค่ะคุมสะโพกกันไปเลยลูกค้าอ่าน้องเนทหันหลังให้ดูนะน้องเนทสูงร้อยหกสิบสามใส่แล้วคุมสะโพกเลยเพราะความยาวอยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วค่ะท่านไหนชอบงาน oversize คลิปนี้จัดให้แล้วด้วยงานสีสีแบบนี้เลยค่ะชอบอย่าลืม F สินค้ามาช่องทางการสั่งซื้อนะคะโทรสั่ง Line แอดได้ทุกช่องทางเลยค่ะลูกค้าและที่สำคัญแจ้ง อี พี ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะราคาประหยัดเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นลูกค้าค่ะอกใหญ่อกเล็กใส่ได้ค่ะลูกค้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะและที่สำคัญคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะอยากได้สินค้างานผ้าตัวไหนรอบอกเท่าไหร่ค่ะลูกค้าคลิปนี้น้องเนทไปแล้วนะเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ